ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ SME Smart Service ค่ะในช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะมาเจาะลึกพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบริการของธนาคารทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะตอนนี้โลกอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่าโลกออนไลน์เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมของใครหลายๆคนนะคะที่บอกว่าอยากสะดวกประหยัดเวลาในการหาข้อมูลในการทำธุรกรรมทางการเงินด้วยนะคะวันนี้ผู้ที่จะมาให้คำตอบของเราก็อยู่กับเราแล้วนะคะท่านแรกค่ะนั่นก็คือดร.ทวีลาภ ฤทธาภิรมย์ค่ะซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่รับผิดชอบฝ่ายผลิตภัณฑ์และช่องทางบริการของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะดร.กิติโคสวิสุทธิ์ค่ะ Vice President ผู้จัดการฝ่ายสายเทคโนโลยีธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ทั้งสองท่านจะมาให้คำตอบกับเจินแล้วก็คุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินแล้วก็บริการของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนแล้วก็บอกว่าเรื่องของบริการทางอินเทอร์เน็ตทำไมเราต้องโฟกัสไปที่เรื่องของอินเทอร์เน็ตคะ
ผมคิดว่าในวิถีชีวิตของการทำธุรกิจนะครับก็เราจะเห็นว่าเวลาเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ ทางธุรกิจเองก็มีหลากหลายทั้งมีทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับอาจจะเป็นคนคนเดียวทำธุรกิจก็ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การบริหารเวลาการจัดการต่างๆนี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะเราจะเห็นว่าวิถีชีวิตหรือความต้องการของคนเนี่ยมักจะต้องการความสะดวกและก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับดังอย่างที่พิธีกรกล่าวก็คือว่าการเดินทางไปสาขาหรือไปโดยเฉพาะ
ค่ะ
เรื่องการจราจรเรื่องต่างๆเนี่ยก็เป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ก็พยายามทำยังไงให้ประหยัดเวลามากที่สุดนะครับฉะนั้นธนาคารทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ความต้องการอันนี้ของคนทั่วไปนะครับ
ค่ะแต่วันนี้รายการ SME ของเราเนี่ยก็จะมาหาเรื่องราวที่ตอบโจทย์กับ SME มากที่สุดค่ะในธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์บริการทางอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายได้ข่าวมาอย่างนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ครับ ต้องเรียนว่าเราตอบโจทย์ได้ทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเราขณะนี้บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตหลักๆของเราเนี่ยก็มีอยู่3บริการที่เรียกว่าช่องทางนะครับก็คือว่า
ค่ะ
ทาง Corporate iCash นะครับซึ่งจะตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็ครับ
Corporate
Corporate
อืม
แล้วก็ Biz iBanking นะครับซึ่งสำหรับลูกค้าผู้ประกอบการขนาดกลางหรือ
ค่ะ
SME นะครับที่เราคุยกันอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็บริการบัวหลวง iBanking
อือฮึ
สำหรับเป็นลูกค้าที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ
อืม
ก็เรียกว่า3ช่องทางนี้เป็นบริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตที่ให้ความสะดวกกับลูกค้าและผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ
บริการเนี่ยเราก็นำเสนอบริการมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรละนะครับแล้วก็ได้รับ ความนิยมอยู่ตลอดนะซึ่งก็สอดคล้องกับทิศทางการเติบโตของผู้ใช้บริการนะครับ
ค่ะ แต่วันนี้ดรก็จะมาเจาะเรื่องของบริการ Biz iBanking ค่ะ ตัวนี้มันคืออะไรคะ ต่างจาก 3 ตัวนั้นอย่างที่บอกก็คือไซส์ของธุรกิจด้วยค่ะ แต่ตัว Biz iBanking คือน่าจะตอบโจทย์กับ SME มากที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ Biz iBanking เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อลูกค้าหรือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ
ในแง่ของเรื่องความสะดวกนะครับการใช้งานของมันต่างๆนะครับ
ค่ะ
เราพยายามออกแบบเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจะศึกษาการใช้งานได้ด้วยตนเอง
อืม
แต่ว่าสมมุติว่าผู้ใช้งานเองต้องการจะเช็คกับทางเจ้าหน้าที่หรือสอบถามข้อมูลต่างๆแล้วก็มีหน่วยงานบริการนะครับให้ความช่วยเหลือต่างๆนะครับแต่ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกในการใช้งานเป็นหลักครับ
ค่ะ อือฮึตัวนี้คือครอบคลุมเรื่องของบริการอะไรบ้างคะ อย่างเช่นตัว Biz iBanking นี่สามารถโอนเงินได้ไหม หรือว่าโอนเงินได้เฉพาะในประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรบ้าง
จริงๆต้องเรียกว่าตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการได้ครบถ้วนนะครับผมจะขออนุญาตเรียนว่าอย่างเช่นการโอนเงินไปมาภายในธนาคารเดียวกันหรือข้ามธนาคารอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติหลักๆที่เราใช้ประโยชน์กันมากที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม
การจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับเราจะเห็นว่าบางทีเรามีพนักงาน10คน20คน100คน200คน
อ๋อ ค่ะ
ก็สามารถจะโอนเงินจากพูดง่ายๆโอนเงินจากบัญชีของบริษัทนี้ไปเข้าบัญชีเล็กๆของตัวพนักงานได้นี่คือจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ
ค่ะ
โอนเงินไปต่างประเทศก็ยังทำได้ถึง16สกุลนะครับ
อืม
ครับซึ่งก็เป็นความสะดวกนะครับนอกจากนั้นก็ยังจ่ายค่าสาธารณูปโภคนะครับค่าบริการต่างๆทุกช่องทางที่ธุรกิจต้องใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
และสำคัญก็คือว่าสามารถจะซื้อกองทุนต่างๆนะครับผู้ใช้บริการที่เป็นนิติบุคคล นะครับบางทีก็สามารถจะดูแลเรื่องสภาพคล่องต่างๆก็มักจะ แทนที่จะเก็บเงินไว้ในบัญชีเงินฝากก็ซื้อกองทุนเป็นคนเก็บไว้นะครับเราก็สามารถจะเชื่อมบริการกับกองทุนของเราซึ่งของบลจ.บัวหลวงนะครับก็เรียนว่าสามารถใช้ประโยชน์ในการดูรายการบัญชีนะครับสั่งซื้อสมุดเช็คเช็คเข้าหรือยังต่างๆพวกนี้ติดตามรายการต่างๆพูดง่ายๆว่าไม่ต้องไปธนาคารนะครับสามารถจะเข้าไปในระบบและสามารถดูรายการต่างๆนี้ได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานก็ใช้บริการได้
ครับเรียกว่า24ชั่วโมงนะครับ7วันแล้วก็สามารถจะเข้าได้ทั้งแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ไม่มีวันหยุดราชการด้วย
ไม่มีวันหยุดราชการครับถูกต้อง
ค่ะ ดรกิติคะเรื่องของหลักการทำงานล่ะคะตัวนี้ทำงานยังไงคะ
ครับ คืออย่างที่ดรทวีรับ เรียนแล้วครับว่าระบบนี้เราออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ SME นะครับ
ค่ะ
ตัวการโอนเงินนะครับบอกเราสามารถโอนเงินได้เราสามารถทำรายการอย่างอื่นได้คราวนี้ตัวระบบเองเพื่อที่ต้องการตอบโจทย์ SME เนี่ยเราก็ออกแบบระบบมาว่าจะต้องมี บทบาทหน้าที่หรือคนที่มาทำอยู่ในระบบเนี่ยแตกต่างกันสรุปว่าคร่าวๆเนี่ยเป็น5บทบาทด้วยกันนะครับก็จะเป็นผู้บริหารระบบจะเป็นคนที่กำหนด
ค่ะ
วงเงินนะครับสมมุติจะโอนเงินหรือว่าจะ จัดการเพิ่มลด เบอร์บัญชีต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะมีคนที่กำหนดว่าใครที่สามารถทำรายการแบบไหนได้บ้างด้วยวงเงินแค่ไหนก็จะเรียกเป็นผู้บริหารระบบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นผู้ที่ทำรายการ ก็คือพอมี SME เราบอกว่าต้องการให้คนหนึ่งทำรายการ จ่ายเงินเดือนก็แล้วกันนะครับ คนที่ทำก็ทำรายการจ่ายเงินเดือนแต่เขาจะต้องผ่านอีกคนหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่อนุมัติ รายการการโอนเงินเข้าบัญชีเงินเดือน
อือฮึ
อีกคนหนึ่งก็จะเห็นว่าเราแบ่งบทบาทออกมาเป็น2คนเพื่อ มีการตรวจสอบกันได้ว่าทำ รายการแล้วต้องมีคนอนุมัติอีกคนหนึ่ง
อืม
ในอีกบทบาท2บทบาทก็เป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของบัญชีนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งอาจจะดูเรื่องของรายงาน report ต่างๆก็จะเห็นว่าเราออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์
ค่ะ
SME จริงๆแบ่งบทบาทหน้าที่ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อือฮึ
แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์เพื่อเพิ่มความมั่นใจสำหรับผู้ที่อนุมัติรายการด้วยนะครับว่าจะต้องมีอุปกรณ์อย่างเช่นของเราจะเป็นโทเก้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นอุปกรณ์ที่สร้าง password แบบใช้ครั้งเดียวนะครับ
ค่ะ
กดปุ๊บก็จะมีตัวเลขออกมา6ตัวใช้เพื่ออนุมัติรายการเพื่อสร้างความมั่นใจว่า
อืม
นอกจากการแบ่งบทบาทหน้าที่ในระบบงานแล้วก็ยังมีอุปกรณ์เพื่อเพิ่มความปลอดภัย
ค่ะ
มากขึ้นในการใช้งานอีกนะครับ
อืมอย่างไอตัวนี้ค่ะปกติเราก่อนหน้านี้จะเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถบันทึกข้อมูลได้ค่ะ
ครับ
ถ้าเราสมัครตัวนี้เราก็จะได้ไอชุดตัวนี้ที่ตั้งอยู่ที่
ครับ
หน้าจอตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ตากล้องอ่ะ pan ให้ดูหน่อยเวลาที่เราไปสมัครอยากจะใช้บริการนี้สิ่งแรกที่เราจะได้ความปลอดภัยมากขึ้นหรือความ safety ก็คือไอตัวโทเค็นเมื่อกี้ใช่ไหมคะอือฮึ
ใช่ครับครับก็จะมีคู่มือการใช้งานแล้วก็ในกล่อง
ค่ะ
ก็จะมี โทเก้น
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ในกล่องด้วยนะครับเพื่อ
อ๋อ safe
มั่นใจว่า สิ่งที่จะใช้งานปัจจุบันเนี่ยจะปลอดภัยแน่นอนครับ
อืม ค่ะแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานด้วยเพราะจริงๆบางคนบอกว่าเอ๊ะเราถ้ามาใช้แบบนี้ไปธนาคารดีกว่าไหมกลัวข้อมูลมันโดนดูดไปบ้างอย่างคนรุ่นเก่าๆรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็แอบกลัวหรือว่าเงินจะหายไปเหมือนที่ข่าวออกมา
ใช่ครับ อ่าครับ
หรือว่าบางทีเอ๊ะไปคุยกับเจ้าหน้าที่ดีกว่าเพราะว่าจะได้คุยนอกเรื่องด้วยอะฮะแต่ถ้าเกิดทำอันนี้ก็จะสะดวกรวดเร็วทีนี้เราถามเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงได้ไหมคะมันจะสูงมากกว่าการที่เราเดินทางไปทางธนาคารไหมคะ
อืมอืมอืม ในมุมค่าใช้จ่ายเนี่ยถูกกว่าแน่นอนถ้ารวมแค่ค่าเดินทางในปัจจุบันเนี่ยแค่ค่าเดินทางก็
อือฮึ อืม เออเนาะ ค่ะ
คุ้มแล้วครับ
อืมอือฮึ การใช้บริการตัวนี้เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันมาหรือว่าเราเข้าเว็บไซต์ผ่านเบราว์เซอร์คะ
เราเข้าเว็บไซต์ผ่านเบราว์เซอร์ครับณตอนนี้ครับ
ค่ะ อือฮึทำไมไม่เป็นแบบแอปพลิเคชันอะไรอย่างงี้ที่มันโหลดมาง่ายๆคะ
จริงๆเราก็ เราก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับว่าความสะดวกของการใช้งานถ้าเป็น
ค่ะ
mobile application
ค่ะ
เราอาจจะคือตอนนี้เราก็คงต้องพัฒนาเพื่อตอบโจทย์
อืม
ความสะดวกสบายตรงนี้เพิ่มเติมพัฒนาไปเรื่อยๆครับในส่วนของ
อืม ค่ะอือฮึดรทวีลาภคะทำไมเขาถึงมาเน้นเรื่องของอินเทอร์เน็ตแสดงว่าแนวโน้มตอนนี้เทรนด์ของคนพฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปเหรอคะ
ถ้าดูตัวอย่างง่ายๆนะครับผมคิดว่าวิถีชีวิตของคนเนี่ยเปลี่ยนเดิมเนี่ยคนมักจะไป
ค่ะ อือฮึ
สาขาธนาคารนะครับที่ถ้าคุ้นเคยสาขาธนาคารเนี่ยตั้งอยู่ตามสถานที่ต่างๆเดี๋ยวนี้คนจะไปตาม
ค่ะ
shopping mall นะครับไปทาง convenience ไปทาง superstore ต่างๆก็แสดงว่าคนเนี่ยต้องการความสะดวกมากขึ้นมันจริงๆธนาคารทางอินเทอร์เน็ตนี่ต้องถือว่าไปอีก step หนึ่งนะครับก็คือสามารถจะเข้าถึงจากที่บ้าน
ค่ะ อือฮึ
ขณะที่เดินทางขณะที่ทำงานต่างๆโดยไม่ต้องไปที่สาขาธนาคารได้เลยนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เห็นว่าการเติบโตเป็นอย่างไรเนี่ยจะเห็นว่าปัจจุบันการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนทั่วไปเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับเราพูดตัวเลขประมาณ18ล้านคนซึ่ง ถ้าประชากรไทยมี60กว่าล้านก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงนะครับ
อืม
ใน18ล้านนี่ก็เป็นผู้ประกอบการซึ่งจำนวนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ผู้ประกอบการนี่เรามีข้อมูลว่าประมาณ15ล้านรายเนี่ยนะครับเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ
อืม
ใน 15ล้านรายเนี่ย8ล้านรายเนี่ยใช้บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วค่อนข้างสม่ำเสมอ
8 ล้านเลยเหรอ
นะ 8 ล้านรายครับเป็นตัวเลขจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ที่ถือว่าสูงและตั้งแต่ปี 2553 มาเนี่ยทิศทางการเติบโตก็เป็นในระดับที่การเติบโตลักษณะเป็นตัวเลข2หลักมาตลอดนะครับ
อืม
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นก็คือตัวเลขในปีที่ผ่านมาคือปี 2556 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้ใช้งาน8ล้านรายของเราเนี่ยทำธุรกรรมทั้งหมดเนี่ย161ล้านรายการนะคร้ับทั่วทั้งหมดนะครับแล้วก็
โอ ค่ะ
เป็นตัวเลขปริมาณธุรกรรมรวมเนี่ยตกประมาณ19ล้านล้านบาท นะครับเพราะจะเห็นว่าผู้ประกอบการรายเล็กๆผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเนี่ยจริงๆพอทำธุรกรรมขึ้นไปเนี่ยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง
โอ้โฮ ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นการยืนยันชัดเจนว่าจริงๆทิศทางของธุรกิจเนี่ยไปในลักษณะอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ธนาคารเองก็มีหน้าที่ต้องพัฒนาบริการเพื่อตอบโจทย์พวกนี้ให้ได้นะครับ
อืมค่ะแล้วอย่างธุรกรรมประเภทไหนคะที่ได้รับความนิยมมากที่สุดใน Biz iBanking เนี่ยค่ะ
หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการโอนจ่ายนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นการโอนเงินระหว่างบัญชีจะโอนเงินให้คู่ค้านะครับจ่ายเงินเดือนพนักงานอันนี้ก็ถือเป็นธุรกรรมหลักๆที่เราทำกันอยู่นะครับ
อืม
นอกจากโอนแล้วก็มีรับเหมือนกันนะครับก็คือรับจากคู่ค้าคนขายสินค้าให้เรานะครับ
ค่ะ
vendor หรือผู้ผลิตต่างๆก็เป็นธุรกรรมที่สามารถจะทำได้แล้วก็จะโอนเงินไปต่างประเทศนะครับให้ทางคู่ค้าหรือชำระค่าสินค้าต่างๆก็ทำได้สะดวกครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะอย่างนี้ถ้าผู้ประกอบการอยู่ต่างประเทศหรือไปเที่ยวพักผ่อนแล้วจะต้องทำธุรกรรมทางการเงินผ่าน เบราว์เซอร์หรือว่าตัวนี้ที่ต่างประเทศก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ง่ายมากครับผมคิดว่าอย่างที่ดร.กิติเล่าให้ฟังมีโทเค็นเป็นหนึ่งอันนะครับแล้วก็
อืม ดีจังเลย
ที่ไหนที่เข้าอินเทอร์เน็ตได้มีสมาร์ทโฟนมีแท็บเล็ตก็เรียบร้อยครับ
ค่ะตัวนี้คือ save รหัสลงไปครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปถ้าเราอยากจะเปลี่ยน password หรืออะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
คือตัวนี้จริงๆเป็นตัวที่สร้าง password แล้วใช้ครั้งเดียวนะครับกดปุ่มเดียวครับ
ค่ะ อือฮึใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเหรอคะ
แล้วมันใช้ครั้งเดียวในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อเพิ่มความปลอดภัย
อืม ค่ะ
ครับเพราะปกติเราเห็นว่า password เนี่ยเราก็ตั้งของเราเองเหมือน
ค่ะ
ATM PIN ก็ตั้งของเราเอง มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
นะครับแต่ตัวนี้มันจะเสริมอีกทีหนึ่งว่า ใช้ในระยะเวลาที่จำกัดแล้วใช้ครั้งเดียวครั้งต่อไปกดอีกทีหนึ่งในระยะเวลาถัดไปก็จะเป็นตัวเลขอื่น
ค่ะ อ๋
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน
เออดีจังเลยแสดงว่าเราก็จะต้องรู้รหัสอยู่คนเดียวแล้วถ้าเราลืมอะค่ะ
<laughs> ก็กดใหม่ครับ
มีไหมคะ
<laughs> ก็กดใหม่ก็ขึ้นเป็นอีกเบอร์หนึ่งก็ใช้งานต่อได้
เออ ค่ะถามนิดนึงค่ะแล้วผู้ใช้บริการเนี่ยจะมั่นใจถึงความปลอดภัยได้ยังไงคะเพราะว่าบางคนก็แบบคือเขาก็ safety เต็มที่หลายอย่างแต่ว่า
ครับ
ตัวนี้มันพิเศษมันมากกว่าตัวอื่นยังไงค่ะ
ครับในด้านความปลอดภัยเนี่ยจริงๆแล้วต้องเรียนให้ทราบนี้ว่า
ค่ะ
ทางธนาคารเองเราก็ เอาประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักพอสมควรเหมือนกันนะครับนอกจาก ในแง่ของการใช้งานที่สะดวกตอบโจทย์ SME แล้วเนี่ยความปลอดภัยก็ยังคงเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำแล้วก็พยายามออกแบบนะระบบนะครับนอกจากมีโทเก้นอุปกรณ์ที่บอก
ค่ะ
สร้าง password แล้วใช้ครั้งเดียวนะครับในแง่ของการระบบงานที่เราเตรียมเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเข้ารหัส เวลาส่งข้อมูลระหว่าง ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับจาก PC ของผู้ใช้งานมาถึงระบบของธนาคารก็จะมีการเข้ารหัส ซึ่งการเข้ารหัสของเราก็ใช้แบบณปัจจุบันเนี่ยเป็นการเข้ารหัสที่แข็งแรงที่สุดนะครับ256
ค่ะ
บิต ซึ่ง
โอ้
นับว่าตอนนี้สำคัญแข็งแรงที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของตัวระบบงานสมมุติว่าใช้แล้วลืม logout ระบบก็ถ้าคุณไม่ใช้เกินระยะเวลาเท่านี้ logout ให้ดูแลนะครับดูแลครับอัตโนมัติด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
อ๋ออัตโนมัติด้วย เออ
เราออกแบบตรงนี้เรามองเรื่องของการใช้งานเพื่อความปลอดภัยเป็นหลักด้วยเหมือนกัน
พอเห็นแบบนี้แล้วน่าสนใจมากเลยค่ะใครที่เป็นผู้ประกอบการหลายๆท่านนะคะก็น่าจะไปลองศึกษาแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่ตอนนี้สนใจอยากจะสมัครอยากจะใช้บริการตัวนี้ค่ะอย่างแรกคือต้องเป็นนักธุรกิจแบบไหนคะต้องเป็นประเภทนิติบุคคลจะต้องมีบริษัทหรือว่าใครก็ได้
สำหรับ Biz iBanking เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อธุรกิจนะครับก็คงต้องเป็นนิติบุคคลนะครับนิติบุคคลซึ่งทำได้ทุกประเภทเลยที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับเป็นบริษัทต่างๆนะครับรวมทั้งสมาคมต่างๆที่มีลักษณะเป็นนิติบุคคล
นิติบุคคล ค่ะ
ซึ่งนิติบุคคลก็จะมีตัวแทนในการทำธุรกรรมนะครับ ทำรายการต่างๆนะครับมันถูกออกแบบมาเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ อือหือคนจะใช้บริการเราสามารถสมัครได้เองผ่านอินเทอร์เน็ตเลยไหมคะหรือว่าต้องไปสมัครที่ธนาคารแล้วเตรียมเอกสารไปแบบยุ่งยากหรือเปล่า
อย่างที่เรียนนะครับเราก็ออกแบบมาเพื่อความสะดวกนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะต้องรบกวนว่าการสมัครขั้นตอนแรกเนี่ยก็อาจจะต้องไปที่ธนาคารก่อนนะครับ
อืมค่ะ
ธนาคารจะได้ตรวจสอบว่าผู้สมัครเป็นใครนะครับตรวจสอบเอกสารตรวจสอบเรื่องระบบที่สำคัญคือเราจะมีโอกาสได้ชี้แจงและอธิบายขั้นตอนการใช้ให้ฟังแล้วก็รับกล่องอันนี้ของเรากลับไปครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เออดีมากๆเลย
แต่หลังจากนั้นเนี่ย ก็สามารถจะทำธุรกรรมที่บ้านได้ตลอดทั้ง24ชั่วโมงแล้วก็7วันนะครับ
ค่ะตัวนี้มีบริการมานานแค่ไหนแล้วนะคะประมาณ
เป็น10ปีแล้วครับครับ
10ปีค่ะได้ผลตอบรับ
ครับ
ถือว่า
ตัวเลขของเราเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เรียนว่าตลาดโตเราโตในสัดส่วนที่สูงกว่าตลาดซึ่งเป็นเรื่องที่เราภูมิใจว่ามีลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการรายกลางและก็รายเล็กนี่ให้ความสนใจนะครับผลิตภัณฑ์อันนี้ของเราค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ทุกปีก็มีการเติบโตที่เราก็พยายามจะเข้าถึงนะครับแล้วก็อธิบายต่างๆผมคิดว่าหัวใจผู้ประกอบการเนี่ย แรกๆก็จะกังวลว่าใช้ยากหรือเปล่านะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าใช้แล้วปลอดภัยหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ อือฮึ
นะครับ แต่จากที่ประสบการณ์เราในการทำงานกับผู้ประกอบการเนี่ย พอได้ลองใช้ดูทุกคนก็พอใจในความสะดวกนะครับแล้วก็เริ่มคุ้นเคยนะครับก็จะทำรายการต่างๆมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะปัจจุบันแนวโน้มของคนที่ใช้บริการพวกนี้ค่ะมันเติบโตขึ้นตลอดเวลาเลยไหมคะ ใช้บริการทางอินเทอร์เน็ต
ผม ครับก็สอดคล้องกันนะครับทั้งธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดกลางบุคคลธรรมดาเนี่ยนะจะเห็นว่าเราให้ความสำคัญเรื่องเวลามากขึ้นเรื่องการจัดการจริงๆก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ผมก็เรียนว่าเป็นเรื่องต้นทุนเรื่องคนด้วยเหมือนกันนะครับเดิมอาจจะต้องใช้คน 2-3 คนวิ่งไปธนาคารนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปัจจุบันอาจจะใช้คนแค่2คนต่างๆนะครับผู้จัดการฝ่ายการเงินอาจจะมีคนหนึ่งทำรายการต่างๆพวกนี้ผ่านช่องทางนั้นการบริหารจัดการทรัพยากรนี่ก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม ค่ะจริงๆมันเป็นบริการที่ดีมากๆเลยเนาะแล้วก็สะดวกด้วยแต่ว่าคนเนี่ยยังให้ความสนใจน้อยอยู่หรือเป็นเพราะหนูไม่รู้หรือเปล่า
ครับ
<laughs> นะคะแล้วก็ถ้าถามว่าตอนนี้ธนาคารมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะอันนี้เหมือนจะดูขายของนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยตั้งใจฟังจริงๆเนื่องจากว่ามันเป็นบริการที่สะดวกแล้วก็ตอบโจทย์กับ
ครับ
SME หลายๆท่านด้วยประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนในการทำธุรกรรมทางการเงินด้วยอย่างบางทีทุกวันนี้เวลาเราจะออกจากบ้านไปเนี่ยไหนจะค่าทางด่วนค่าน้ำมันรถติดเสียเวลาอีกแล้วพอไปถึงธนาคารก็เสียอารมณ์อีกเพราะว่าเราต้องไปนั่งรออ่าฮะตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่ทำธุรกิจมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำอะค่ะ
ครับ มีแน่นอนครับก็คือว่าเราเองก็ต้องการให้ผลิตภัณฑ์หรือช่องทางเราได้รับความสนใจนะครับ
ค่ะ
งั้นโปรโมชั่นหรือข้อเสนอณขณะนี้ของเราก็คือว่าผู้สมัครใหม่ของเราเนี่ย เราฟรีค่าธรรมเนียม
ค่ะ
แรกเข้าให้นะครับค่าธรรมเนียมรายปีแล้วก็ยกเว้นให้
ค่ะ
นอกจากนั้นโทเค็น1เครื่องเราก็มอบให้ฟรีเหมือนกันนะครับ
อืมอือฮึ
แล้วในช่วงนี้นะครับก็เรียนว่าเป็นแคมเปญที่เราเพิ่งเริ่มนำออกตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาคือ ผู้ใช้บริการของเราที่มีรายการสูงสุด
ค่ะ
50 รายในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะมีบัตรน้ำมันที่เรียกว่า Shell Fleet Card เนี่ยนะครับเป็นของสมนาคุณมอบให้กับผู้ใช้บริการของเรา
ค่ะ
50 รายในแต่ละเดือนด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ดรทั้งสองท่านฝากอะไรถึงผู้ชมของเราหรือว่าผู้ประกอบการของเราเนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะดรกิติก่อนค่ะ
ครับ เรามองว่าปัจจุบันเนี่ย อินเทอร์เน็ตบริการทางอินเทอร์เน็ต เริ่มเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจหรือประกอบในเรื่องของส่วนตัวนะครับเราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการที่จะเอา เครื่องมือต่างๆที่มีการให้บริการผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเอามาใช้งาน ในเรื่องของความคุ้นเคยแล้วก็ความปลอดภัยที่ทุกคนอาจจะยังห่วงอยู่เนี่ย
ค่ะ
ทางธนาคารเองเราก็ เป็นเราเน้น ในส่วนของความปลอดภัยนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
เราก็พยายามออกแบบเราก็คงพยายามจะ หา คนที่เข้ามาช่วยตรวจสอบนะครับออกแบบระบบแล้วก็ พยายามดูแลให้ระบบเนี่ยมีความปลอดภัยเพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ใช้งานเนี่ยก็ คงสบายใจได้ ว่าธนาคารเนี่ยไม่ได้ละเลยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ในส่วนที่ฝั่งผู้ใช้งานเนี่ยความปลอดภัย
ค่ะ
อาจจะต้องมาจากการดูแลอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ยากเกินไปนักอย่างเช่น
ค่ะ
password นะครับ
อือฮึ
หรือว่าโทเก้นเราก็ต้องเก็บให้ดี password จะไปเที่ยวบอกใครนะครับ
อืม
โทเก้นก็เก็บไว้เพราะถือว่ามันมีความปลอดภัยในตัวมันแต่ไม่ใช่เราไปให้คนอื่นยืม
ค่ะ
เหมือนการให้คนอื่นยืมบัตร ATM หรือบัตรเครดิตอะไรพวกนั้นเป็นพื้นฐานที่
อืม
เข้าใจว่าทุกคนก็คงพอ น่าจะง่ายๆสำหรับการปฏิบัติงาน
ค่ะ
ถ้าเกิดพบเห็นว่ามีสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นเข้าไปถึงปุ๊บหน้าจอมันเปลี่ยนแปลงแปลกไปไม่เหมือนเดิม ก็ติดต่อธนาคารธนาคารพร้อมที่จะช่วย
อืม
support นะครับสนับสนุนตรงนี้
ค่ะ
ตอบคำถามให้ ลูกค้าทุกรายนะครับ
อืมนะคะดรทวีลาภอะคะ
ครับ
ฝากนิดนึงค่ะ
ผมคิดว่าในสภาพการแข่งขันของธุรกิจปัจจุบันนะครับก็เราพูดกันมากเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผล
อือฮึ
นะครับเรื่องเวลาเรื่องการจัดการต่างๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆก็คือตอบโจทย์ผู้ประกอบการนะครับและผมคิดว่าการใช้งานไม่เป็นเรื่องยากนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเราออกแบบมาเพื่อมีคู่มืออย่างเห็นกล่องที่อยู่ข้างหน้าเราขณะนี้นะครับมีคู่มือการใช้งานก็สามารถจะศึกษาได้ด้วยตนเอง แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการคำแนะนำต่างๆเราก็มีเจ้าหน้าที่พร้อมทางโทรศัพท์ที่ช่วยอธิบายต่างๆขั้นตอนพวกนี้ได้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผมคิดว่าผู้ประกอบการก็จะใช้ประโยชน์อย่างนี้ในการบริหารต้นทุนและการจัดการของตัวเองให้เกิดประสิทธิผลมากขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนของธนาคารเองก็เรียนว่า เราเองก็มีหน้าที่ต้องพัฒนาบริการเพื่อตอบโจทย์ความต้องการพวกนี้มากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่ทางดร.กิติให้เรียนให้ทราบนะครับ เรื่องความปลอดภัยเรื่องต่างๆก็เป็นสิ่งที่พวกเราให้ความสำคัญนะครับเราก็ติดตามข่าวสารต่างๆเพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้ใช้บริการของเราให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากให้คุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะช่วงหน้าใครที่มีคำถามสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องของบริการตัวนี้นะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 021911900 ถึง 1 นะคะหรือจะฝากคำถามไว้ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้ค่ะตอนนี้เราพักชมโฆษณาสักครู่ก่อนค่ะ